แล้ววันนี้ครับผมได้ของเล่นใหม่ล่าสุดมาครับ ผมเรียกมันว่าแมวกินถั่วแล้วกันครับ <laughs> คุณคุณไหมแต่ก่อนหน้านี้ผมเคยรีวิวตัวหนึ่งไปเป็นเต่ากินถั่ว เอาจริงนะ เหมือนกันเลยแค่เปลี่ยนเต่าเป็นแมว <laughs> เพิ่มสีสันเพิ่มแบบความแปลกใหม่ขึ้นมานะครับก็ได้ง่ายๆเลยใครกินได้มากกว่าชนะแค่นั้นจบ แต่ตัวนี้รู้สึกข้อดีมันจะอยู่ในระบบหมดเลยอยู่ในระบบหมดเลยคืออะไรมาดูกันนะครับ ผมรู้ว่าแบบมันแก้ปัญหาของตัวเก่าได้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่ามันแตกต่างกับตัวเก่าอย่างไรนะครับ นี่ เพื่อนๆถ้าเคยเล่นเต่ากินถั่วจะรู้ว่ามันไม่มีฝาปิดใช่ไหมแล้วลูกบอลน่ะชอบจะหล่นออกมาตลอดหายประจำตัวนี้นะครับเขามีฝาปิดมาให้พร้อมเลยนะครับเท่ากับว่าเราก็สามารถแบบเนี่ยเอาเอากลับขึ้นไปได้เห็นไหมดีดกลับขึ้นไปดีดกลับขึ้นไปดีดกลับขึ้นไป เออดีดกลับขึ้นไปด้วย <laughs> ได้เล่นอีกทีด้วย คือเก็บออกมาแล้วก็ได้เล่นนะครับเห็นไหมอ่าอึ๊บอ่ะ นี่เห็นไหมเออเอามีเยอะจังลูกบอล อ๋อพอเข้าใจการทำงานของเขาแล้วครับ คือตรงตัวแมวเนี่ยถ้าเกิดเราเก็บปุ๊บเห็นไหมมันจะมีรูข้างล่างดูดิดูดิรูอยู่ข้างล่างเห็นไหมมันจะเอาลูกบอลเก็บเข้ามาได้นะครับปุ๊บเก็บเข้ามาอ่าอย่างนี้ถึงจะหล่นลงมาเห็นไหม แต่ถ้างั้นมันก็จะไม่หล่นจะอยู่ข้างบนนะครับอ่าเพราะฉะนั้นก่อนเล่นแล้วก็ดีดกลับขึ้นไปให้หมดดีดกลับขึ้นไปดีดกลับขึ้นไป ดีดกลับขึ้นไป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 อ่าหมดยัง ตัวนี้มีน้ำตาลยังไม่มีเลยเหรออ่ะ โอเคดีดกลับไปดีดกลับไปดีดกลับไป หมดยัง อ่ะโอเค อันนี้มีนิดนึงเออเออ เออเออ โอ้ยโอ้ยสงสัยยากตอนเริ่มเนี่ยสงสัย <laughs> อ่ะอันนี้มีตัวหนึ่งอ่าโอเคครบหมดนี่นะครับทั้งสี่ไม่มีแล้วนะ วิธีเล่นก็คือแค่แย่งกันนั่นแหละพูดง่ายๆแย่งกันกินเลยใครกินได้มากกว่าชนะเดี๋ยวผมมองจากมุมบนนะจะได้เห็นกันให้เต็มๆทุกด้านนะครับอ้าวตรงนี้หล่นมาใหม่อีกอืมไป ขึ้นไปเออ เออ ก็ดีนะเหมือนสนุกเหมือนได้ได้เล่นสองทีนะครับอ่ะโอเคมา ครบละ ตรงนี้คือเคลียร์หมดแล้วนะครับมาเอ้ยผมก็ได้ได้แค่สองคนเลยดิเอาเอาเป็นสองคนแล้วกันเพราะผมมีแค่สองมือนะลืมไปโอเคเวลาเล่นครับนี่เรากดที่หางของทั้งสองตัวจึ๊บจึ๊บจึ๊บแล้วก็แข่งกันกินมาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะ วันนี้คือการแข่งขันระหว่างมือซ้ายและมือขวาของผมครับมาดูกันครับหนึ่งสองสามไปเฮ้ย ว้าวโว้ โอ้มันกินแบบไม่ได้ไม่ได้แบบกินง่ายๆนะมันแบบยากเหมือนกันนะดึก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 เฮ้ย ฮึบฮึบมาแล้วมาใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วอึ๊บอ่ะ เฮ้ยทำไมทำไมก็จะหมด เฮ้ยโอเคเลยนะมันไม่ได้แบบว่าหมดทันทีในทีเดียวเลยอึ๊บอ่ะ มาอึ๊บ อีกสองสามลูกสุดท้ายใครจะได้เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอามันต้องต้องให้เพื่อนช่วยดีดด้วยนะครับเพราะงั้นมันชนตรงข้างๆเออดีดมาดีดมาเออ เออเออ เอ้ยไปดิเอ้ยเออโอเค เรียบร้อยครับอ่า จบแบบนี้เราก็มานับแต้มกันมาดูกันนะครับสีส้มก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าครับส้มได้เก้าลูกครับส่วนสีฟ้าอุ้ยเหมือนจะมากกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองโอ้เยอะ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 ยังมีลงมาอีกเพียบ อ่ะโอ้โหหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองครับสิบสามมองเข้าไปข้างในมีสิบสามโอ้ ชนะขาดเลยครับสีฟ้าเออเฮ้ยแปลกจัง ด้วยตาที่ผมมองเห็นนะผมมองไม่ก็เห็นมันได้กินเท่าไหร่เลยนะไม่มันได้เยอะขนาดนั้นนะเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูใกล้ๆแล้วกันนี่อ่านี่นี่ดูจากด้านข้างนะเวลาเราเปิดปุ๊บ เนี่ย มันดูแทบจะไม่แทบจะไม่ไม่แบบพุ่งไปไหนนะแต่ว่ากินกินกินไม่รู้ตัวเลยนะครับโอ้โอ้ อ่ะกลับมากลับมากลับมา <laughs> สนุกตอนเอาบอลกลับขึ้นมาเนี่ยแหละดีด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 เอาใหม่นะมากิน ไหนไหน อึ๊บอ๋อนี่ไงฮึบปึ๊บเข้าไปอึ๊บ อึ๊บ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 โอ้โหกินเนียนๆไม่ให้รู้ตัวเลยประมาณนั้นนะ อึ๊บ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 เออนี่แหละเออเล่นง่ายๆดีนะครับเป็นของเล่นที่ง่ายเล่นได้ทุกคนทุกเพศทุกวัยครับไม่มีพิษภัยลูกบอลไม่หลุดออกมาด้วยนะเด็กเล็กเล่นได้สบายนะครับก่อนหน้านี้ที่เป็นเต่ากินถั่วพ่อแม่ผู้ปกครองอาจจะระแวงว่าแบบเด็กจะกินลูกไปอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยตอนนี้มันเป็นฝาปิดหมดเลยเป็นฝาที่เปิดไม่ได้ด้วยเพราะฉะนั้นลูกบอลไม่หายด้วยเด็กไม่กินด้วยปลอดภัยนะครับผมก็ว่าอยู่หน้ากล่องเขาเขียนว่าแบบสามปีขึ้นไปแบบเอ้ยจริงๆลูกมันเล็กนะอ๋อลูกมันออกมาไม่ได้นี่เองนะครับเพราะฉะนั้นปลอดภัยแน่นอนเล่นได้นะเออแจ๋วแจ๋วส่วนตัวผมชอบตรงที่บอลไม่หาย <laughs> เต่ากินถั่วของเก่าผมบอลหายหมดแล้วทุกวันนี้หาเล่นไม่ได้แล้วไม่มีลูกบอลนะครับอีตัวนี้แก้ปัญหาได้นี่อันนี้เป็นแมวกินถั่วนะครับ คำแนะนำผมคือควรต้องเล่นสี่คนนะครับแต่ที่เห็นเมื่อกี้ไปเราเล่นกันสองคนใช่ไหมเวลากินกินปุ๊บแล้วมันออกข้างไปอย่างเงี้ย มันกลับมาไม่ได้นะครับถ้าเล่นสี่คนบางทีมันออกเด้งมาตรงนี้เรากดถ้าคนนี้กินไม่ได้นะมันก็จะเด้งไปป้องปังป้องปังอย่างเงี้ยมันควรต้องเล่นสี่คนเลยสองคนถามเล่นได้ไหมเล่นได้แต่มีอาจจะมีจังหวะที่แบบไปอยู่ไหนแล้วไม่ได้อาจจะต้องเขย่ากันอย่างเงี้ยเขย่ากันนี้ก็โกงอีกเฮ้ยโกงอ่ะเขย่ามาใส่ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะอ่าเพราะฉะนั้นผมว่าถ้าเล่นสี่คนอ่ะจะ work มากเลยนะครับอ่า เอาฝากไว้อีกหนึ่งชิ้นแล้วกันนะครับไปเจอมาแล้วแบบ ชอบอ่ะชอบรู้สึกว่ามันมันแก้ปัญหากับเต่ากินถั่วของเดิมมานะครับเป็นแมวกินถั่วซึ่งโอเคเลยนะครับอยากได้บ้างนะครับสินค้าที่ผมแท็กให้วิดีโอ YouTube Shopping ที่มันจะเด้งขึ้นมาหรือลิงก์ใต้วิดีโอได้เลยนะครับผมจะพยายามพาหาไว้ให้ทุกแพลตฟอร์มแล้วกันนะครับแมวกินถั่วฝากไว้ด้วยเล่นให้สนุกนะครับอย่าตีกันล่ะ <laughs> นี่ก็ไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับแมวกินถั่ว วู้